สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook และใน YouTube ครับ TikTok ด้วยนะครับ คันนี้ครับวันนี้ผมพามาชม nissan big m นะครับคันนี้เป็น nissan big m ฝาแดงนะครับ ปี 35 นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยครับยางดีนะครับช่วงล่างแน่นนะครับเดี๋ยว ดูไปพร้อมๆกันครับ อันนี้ดีเป็นภายนอกนะครับรอบตัวรถนะครับ นี่เป็นภายในครับดูให้ดูภายในครับนี่ภายในนะครับ ภายในก็สวยครับโอเคใช้ได้ครับ ตามอายุการใช้งานครับเบาะมีขาดนิดนึงนะครับแค่นี้นะครับไม่เป็นปัญหานะครับในการใช้งานครับ นี่ครับรอบคันนะครับต่อไปดูคัสซีครับ คัสซีครับไม่ผุไม่ดามแน่นอนครับ 100% ครับการันตีได้เลยนะครับ นี่ครับคัสซีครับช่วงที่สำคัญให้ดูนะครับมัน ตามนี้นะครับ คัสซีสวยครับ ทั้งสองเส้นยางก็ใช้ได้นะครับกระบะแม็กไลเนอร์นะครับพื้นกระบะไม่ผุนะครับ ให้ดูเลยครับพื้นกระบะไม่มีผุนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ไฟระบบไฟออกครบนะครับ นี่เป็นรอบคันนะครับ ให้ดูนะครับ นี่เป็นคัสซีข้างหนึ่งนะครับ นี่คัสซีสวยครับไม่ผุไม่ดามครับ ทั้งสองเส้นครับใช้งานได้ยาวครับ เกียร์ดีเฟืองท้ายดีไม่หอนนะครับไม่หลุดครับ นี่ครับเป็นภายในอีกข้างหนึ่งนะครับ เบาะข้างหลังก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับดูเลยไม่ผุนะครับ รถบ้านเดิมๆนะครับคันนี้ นี่ข้างหน้านะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ ภาษีพฤศจิกา66นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับอีกยาวครับ ต่อไปดูเครื่องครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ครับ เครื่องดีครับไม่ไอไม่พ่นครับ น้ำก็ดีครับไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันครับน้ำปกติ ตัวรถได้เดิมบางนะครับ ตัวรถนะครับ เลขยังอยู่นะครับ ตัวรถสวยครับได้เดิมบางอยู่นะครับ ไม่ชนนะครับเพจก็เป็นเพจเดิมนะครับเพจเดิมนะครับ เรียกดับเครื่องนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0895727731 นะครับ และ 0856424734 นะครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ